รู้จักยายรู้จักทุกคนเลยนะคะ
That's the guy, the one I wanna visit นี้แหละสวัสดีค่ะ ตามมานานมากเลย ป้าแตนได้อยู่ด้วยเนาะ
อยู่ค่ะ
โน่นไปวางแผนน้องมนแล้ว รบกวนขอ I want take photo with you one มาก่อนเวลาเขาอยากจะมาร่วมงานด้วย ได้ถ่ายวังหนึ่งก็ได้
แม่กล้องแม่อยู่ไหน
อันไหนก็ได้สักกล้อง
กล้องแม่อยู่ใส
ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
อืม
แค่ว่าเออมาถึงตรงนี้แล้วนะ โอเคอ่ะ
เห็นค่ะเห็น
เอามันล็อกนะป้าแตนป้าแตนนะไง
อ๋อ
ป้าแตน
ป้าแตนไหมคะว้ายตัวน้อยหนึ่ง เนี่ยจ้ะแล้วเหมือนก็น่าจะได้ ป้าแตนค่ะ
ให้หนูถือให้ก็ได้
พี่ขออนุญาตหน่อยลูก
เอาหนู
สวัสดีค่ะ
หน่อยเด็กสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ฝากได้ไหมคะขอรบกวนอ๋อขอบคุณค่ะ
ได้ไหมค่ะ เอาล็อกอีกแล้วล็อกเร็วมาก
ขนลุก หรอคะ
มาหนึ่งหนึ่งเอามาหนึ่งเอามา
ตายแล้วกดตรงนี้ได้เลยนุน่าจะรู้จักเนาะ ค่ะ
ได้แล้วบอกของหนึ่งอยู่ไหน
One two three one
ค่ะ มากเลย พูดว่าไงบอกว่าดีว่าแม่คุณ พี่แม่ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเนาะทุกอย่างผ่านพ้นได้ดีนะคะ ตามมาหลายปีมากเลยไม่พูด นานมากๆตามทุกอย่างเลย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เช่นกันเนาะ แดนเธอ ที่ขอลงได้มาได้ร่วมกลางปู่ด้วยนะก็เลยว่าจะมาถึงก่อนเพื่อจะหา
ค่ะ
เอามาใส่เสาเลย แวะเข้ามา
ค่ะ ที่เก้าเข้ามาก็ เป็นพิธี พิธี ไป
ดีใจมากเลยอ่ะ มันจะพูดไงตามตามตามตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะ
ค่ะ
โอ้
ไม่ห่วงนะให้เอฟทางลงเอฟไม่ห่วงนะ
ได้เจอแบบที่ว่ารุ่นก่อนๆนะเนาะรุ่นที่มาไล่ๆกับที่ว่าแอชชีตเนาะ
ค่ะ
ใช่
<laughs> แรกๆได้เจอกันหมดเลย
ใช่ค่ะแรกๆสมัยก่อนมี
เจอใครครับผมอาทิตย์อยู่ไหนครับ
ค่ะแอชชีตอยู่นี่ไง ที่ว่าเลยคุณเป็นตัวโกงไงคะ ที่เป็นแปรนะขอโทษนะเขาเรียกกันตามอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
แปร
ผู้นี้แหละครับผู้นี้แหละครับพระเอิญครับ
ยายสมอนนี่
ฮะ
ผู้นี้แหละครับพระเอิญผม
ของพี่สมรเนี่ยเขาน้องเขาจะรอว่าเยสมรนอนในรถใช่
สร้างว่าแท้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไหมเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่อยู่ที่กกอกอะค่ะ
ใช่ค่ะนอนในรถค่ะ
ใช่ไหมคะ
นอนในรถตลอดเลยเป็นปีเลยค่ะ
ตอนนี้เลิกนอนรถแล้วนี่ <laughs> ใช่ไหม
ตอนนี้มานอนบ้านเช่านอนกกอกเป็นปีเลยค่ะนอนในรถ
อ๋อ จำชื่อคนนี้ไม่ได้อะ
หนึ่งในไทยค่ะ
หนึ่งคุณหนึ่งเลือไทยเนาะอ๋อที่อยู่กับเชฟยันเนาะ
แต่
เชฟยันได้มาไหมคะ
มาคงตามมาประมาณวันที่เจ็ดแปดมั้งคะ
อ๋อค่ะ
อืม ดีใจนะมาถึงก็รู้จักทุกคนดีใจนะ
ดีใจจะดีใจจริงๆเลยขนลุกได้จากนี้หน่อยอืม ทุกคน
ดึงเขาทำไมทั้งนั้นน่ะ
เลยอะตาล ตาลแม้แต่ว่าที่ย่าแกก็ตัวหน่อยเดียวนะ
เตะมันออกกันนะนั่งอยู่กันนะ
ตอนที่ย่าแกไปกรุงเทพกับลุงพลป้าแตนนะแก
ปะ
ใช่ค่ะ
เตะมันออกนะเสียงแดงนั่งอยู่กันนะ
สวยเออคนนี้สวยแกใส่ไทยๆชอบอย่างนั้นน่ะ ชอบตอนแกขายผ้าโทรมาให้ลูกซื้อแม่แม่มาแม่มาหาอยู่เหอะ
เตะแม่เตะแม่
เอาอย่าลุกที่หลังกำลังสิ
อะไรอย่างนี้
เตะแม่
มาเตะ
You if you boring you can walk around
ไม่ เตรียมท่าตัวเนาะ
เดิน
เตรียมท่าแลน ตัว
I just like to talk with them because I feel like a family.
มามันเลยโพด
ว่า อันดึงหัวขึ้นดึงหัวขึ้นเอาตะเบียงนี่เบียงนี่ลงไป
I feel like home. Okay? Can you welcome? Yeah, and also another bathroom that
อันนี้ได้เบียงเบียงอันนี้
จัดไหม
there you can go.
จัดไหม
Uh, also you come back to go there.
เอ
That I
อ
เอาหัวมันซ้ำกันดี
think that smoking because uh private, right?
หัวมันซ้ำกันดิไปเอาตัวหุ่นด้วยเป็น
Okay, you welcome.
ระดับ
Yeah. อันนี้ป้าฮันนี่เห็นไหม
ต้องเอาหัวมันซ้ำกันข้างหน้านี่
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่ารู้จักหมด
มันสิ จุด
อันนี้ก็น้องมอน
บ้องเลย คนละสูตรเลยด้วย
น้องมอนอะไรอย่างเงี้ย
FC มานะคะ รู้จักทุกช่องเลยนะคะ
เคยเม้นน้องมนสองสามครั้งเนาะตอนที่น้องมนพาไปขนของที่บ้านเนาะเออให้กำลังใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นยายสมรก็เรียกใหญ่เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะดีใจค่ะที่
ไม่รู้จะว่ายังไงเพราะว่าเราอายุเยอะสายตาไม่ดีก็เลยไม่ได้แม้มใครนะ แต่ดูให้กับทุกช่องเรียกว่าเครื่องห้าตัวเปิดหมดอะ
สาธุ
จริง ๆ ค่ะดูให้ทุก
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
คนเลยอันนั้นป้า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮันนี่เคยแม้มป้าฮันนี่หนหนึ่งตอนที่ว่าป้ากลับบ้านแล้วก็บอกว่าลูกชายป้าฮันนี่อ่ะปีเดียวกับลูกชายลูกลูกเราเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ
ลูกสาวเหรอ
อืม
ลูกสาวลูกชายนะตอนที่ป้าฮันนี่กลับบ้านนะคะแล้วแม่บอกอุ้ย
ลูกสาว
อืม
ลูกเกิดพศเดียวกันเลยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนเดียว
ค่ะ
ปกติไม่ค่อยได้เมมใครมีเมมแม่สมอนไม่กี่หนแล้วก็มีของลุงชัยอ่ะ
อืม <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะของเราที่
ดูตั้งแต่ยายนอนอยู่ในรถ
ขนาดเปิดช่องเพิ่งเปิดได้สักปีมั้งได้แต่กดดูใช่ไหมลูก
อือฮึ
ให้ลูกเปิดให้บางลูกกดให้แม่ในอยเผื่อบางทีแม่อยากเป็นเมมก็สักคำสองคำอะไรอย่างเงี้ย นิดนึง เพราะว่ารุ่นเราเนาะจะเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะพวกเนี้ย อะไรอย่างนั้น
ใจดีมากๆเลย
ค่ะ แต่ถามว่าดูให้ไหมดูให้กับทุกช่องขณะของป้าป้าด้วยนะพี่ๆอะนะ
ใช่ค่ะ
บางทีไม่ชัดก็เปิดทิ้งๆไว้ แล้วมาดูที่ชัดมากๆอย่างของอย่างคุณชัยอย่างของ
กันนะเดี๋ยว
ลูกเขาก็ชัดดีใช่ไหมลุงจิมอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เมเดย์ก็ชัดอะ
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นนะแล้วก็ ของพี่สมรของภาคนี้อะไรอย่างเงี้ยของหนึ่งก็เข้าไปดูบ้างแต่ไม่แต่ไม่ทุกวันนะขอโทษ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เข้าไปดูบ้างค่ะแต่เข้าไป ถ้าเชฟยันนี่ชอบแก ดูทุกวันเลย เพราะคลิปแกตลกตลกดีอะเนาะ ก็อะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่า
อืม
เห็นทุกคนทุกวันทุกวันเลยอะ
ก็
ดีใจจังเลย
เดินเยี่ยมเยี่ยมชมดูได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดินดู
ดีใจได้เจอทุกคนเลยอะ
เดินดูให้ทั่วเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดินดูให้ทั่วเลยจ้า
ขอพรเลยอ๋อค่ะ
ขอพรหรือยังคะ
ไหนๆก็ขึ้น
ค่ะ
จุดธูปขอพรเลยค่ะหนึ่ง
อ๋อย่างเลยจ้าว่าเดี๋ยวมาวันงานอะไรพวกมาถุงอะหนูมาไกลมากแล้วนะพี่หนูมาจากชัยนาทนะ
อ๋อ แล้วพักที่ไหน พัก พักที่ไหนตอนนี้
ค่ะ ยังจ้า
อำเภออะไรคะ
ชัยนาทอำเภอสรรคบุรีค่ะ
ได้ที่พักหรือยังคะ
จังหวัดชัยนาทหนูกะว่าจะมาให้รู้จักที่นี่ก่อนแล้วก็จะออกไปหาโรงแรมที่มันไม่ไกลนี่ไว้มา
ได้ที่พักหรือยัง อืม เอาแถวนี้ค่ะ
พักก่อนก็ได้
วันงาน
จะได้หาโรงแรมได้ง่าย
ค่ะ
นี่ค่ะเอาแถวนี้ค่ะ
ค่ะ
ไปทางโน้นอ่ะว่างทางนี้ไม่เต็มหมดแล้ว
ทางใครอะ
ทางบ้านม่วงใกล้ด้วยค่ะ
ทางไหนอะ จากกู
มันไม่ต้องไปไกล
ตรงไหนที่มันไม่ไกลจากนี่อะค่ะ
เนี่ยบ้านม่วงค่ะ
บ้านม่วงเลี้ยวเอ่อสุดสุดเส้นทางนี้เลี้ยวขวาจะมีโรงแรมอยู่ด้านด้านขวา
อืม
หรอ
เพราะว่าพี่เคยสำรวจมาแล้ว
มันยังไม่เต็มค่ะ
เหรอคะ แล้วตรงตรงฮักล่ะ
ฮะ
ทางทางทางนู้นมันไกล
น้องเมย์คะน้องเมย์ใช่ไหมลูกทักทายหน่อยสวัสดีจ้า ดูตลอดเลยดูเพราะว่ารู้จักบ้านเลยรู้จักหนูแล้วก็ดูช่องหนูเรียกว่าจะมากกว่าช่องป้าด้วยนะเพราะช่องหนูจ้า
เขาทำคลิปดี
ค่ะแต่ก็ดูค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเครื่องห้าตัวเปิดหมดเลยลูก
โอ้ เป็นเป็นมอนิเตอร์เลย
ค่ะ ค่ะก็โทรศัพท์ก็สองเลยเนาะอะไรผมก็ช่วยช่วยเขาคืออย่างเดียวที่เราช่วยได้ก็ช่วยเปิดเปิดดูพวกป้าๆแหละคือเปิดฟังเสียงมั่งเปิดทิ้งไว้เขาดูอย่างโฆษณาแต่เมมแทบไม่ได้เมมอะไรแล้วถ้าไม่ได้หนักๆทีมีเมมหนูเมหน่อยนึงตอนที่หนูไปเที่ยวกันนะลูกจะเมมแล้วว่าเออ
มันถ่ายอยู่ยังถ่ายนำอยู่ ขโมยใช่ไหม ขโมยมาป่ะนะ ลักมาป่ะนะ
คุณเน่งน่ารักนะเล่นอะไรเหมือนเด็กเลยเห็นคุณเน่งเหมือนเห็นลูกชายเราลูกชายสาม
ติดแขวอีกแล้ว
อายุก็ไล่ๆกันเนาะแต่ว่าเพียงประมาณว่าเวลาตอนที่ลูกไปซีรีส์ครั้งแรกอ่ะแกเห็นอะไรแกกระโจนเล่นหมดเลยพอเห็นคุณเน่งเลยเล่นสกูตเตอร์ขับอะไรเนี่ยนะใช่ไหมน้าถึงกับเมมไว้อะแล้วก็ถ่ายเก็บๆไว้เออน่ารักดีแล้วก็เมมบอกว่าเออคุณเน่งอย่างกับเด็กเนาะน่ารักอะไรประมาณนั้น
ติดแท้ ฮะ
คือประมาณว่าเมมไม่ค่อยเป็นนะคะแต่ว่าช่วยดูให้ทุกช่องอะไรเงี้ยแม้แต่ปากแปรก็ดูให้เขา
เที่ยว เที่ยว
แล้วรู้ด้วยว่าปากแปรได้ชื่อนี้มาเพราะว่าป้าตั้งให้เขา ค่ะโอ้ยดีใจจังเจอป้าแตน เหมือนกับเราได้ power นะได้อะไรอย่างนี้ได้เหมือนว่าได้กำลังแบบคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมากเลยแข็งแรง จริงแข็งแรง
เวลาหลาย
ค่ะ
ตลอดไม่ปล่อยไปกันมาย่างมาตั้ง
ไม่รู้จะพูดคำไหนมากว่าเป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้จริงๆเลย
มันไหน
ดีใจ ค่ะ
เย็น หิว
โอ้จังหวัดชัยนาทนะคะ ยาวเลยและไม่เคยมาแถวนี้มาก่อนด้วย
ว่างๆเก็บดอกไม้นะป้าสมร
เชื่อไหมคะ ค่ะ
เก็บมาจากเต็นท์นะ
คือเผอิญว่ามีแมมเป็น
เอามาทำนี้ไว้ก่อน
แมมเบอร์ย่าคิดจะว่ากาดผ้ากับน้องเบนไว้ถามอีกท่านหนึ่งบอกคร่าวๆแล้วพอมาถึงก็
ที่ที่วางวางไว้ตรงนู้นน่ะเอาแค่เต็นท์ตรงนี้ ด้านหน้า